เนาะเอาล่ะทีนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเชียงใหม่ก็เตรียมมอบนะคะมอบเสื้อผ้าฝ้ายทอย้อมมือสีธรรมชาติลายสิริวชิราภรณ์กับลายดอกรักราชกัญญาซึ่งเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเห็นมาเรียบๆน่ะเรียบๆอ่ะก็สวย มาเรียบนะเรียบก็สวยนะส่วนเมนูเราต้องทำเราต้องทำข่าวเมนูเมนูอาหารที่จัดเลี้ยงประชุมครม.ประกอบด้วยข้าวซอยเจ้าน้ำพริกหนุ่มแคบหมูแกงฮังเลขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวต้มหมูข้าวเงี้ยว ถั่วแปบของหวานทับทิมกรอบไอศครีมอะโวคาโดของว่างเป็นสาคูไส้หมูสโกนข้าวกำข้าวเกรียบปากหม้อขนมครกสเปียบนแผ่นข้าวกรอบจากร้านอาหารชื่อต่างๆในท้องถิ่นการจัดประชุมครม.มีธีมนะเจ้า From food to flourish or flourish คือฟื้นคืนสู่ความเฟื่องฟูฟื้นคืนสู่ความเฟื่องฟู เป็นภาพแสงสว่างจากพระอาทิตย์ คือแสดงเห็นที่ว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยแกเลือกใครก็ไม่รู้อ่ะมันตกต่ำเลือกพวกเราสิฟื้นฟูสู่ความ
อืม
ฟื้นฟื้นฟูอะไรเนี่ย คนคิดมือก็เนาะเล่นคำซะเยอะไป
คือนึกว่าอ่านข่าวงานแต่งงานนะเนี่ย
<laughs> มีธีม
มีธีมด้วยอะไรด้วยคือโฆษกคือไอ้ข่าวเมื่อกี้ที่ผมอ่านที่มีวาระเนี่ยนะไม่ได้ออกจากโฆษกนะ
เอาจากใครคะ
เป็นผู้สื่อข่าวรายงานว่าแต่เออโฆษกมาพูดเรื่องไปจะมีเมนูอะไรบ้าง
รายงานว่า อ๋อเหรอคะ
มีธีมอะไรบ้าง นะ
ค่ะ
คือสาระสำคัญของการประชุมครม.เนี่ยมันก็คือว่าไปประชุมเรื่องอะไรกันตรวจว่า
ค่ะ
ไอ้พวกโอเคแหละไปนู่นไปพื้นที่เหนือก็ต้องเอาอาหารพื้นเมืองมาโปรโมทอันนี้เข้าใจได้เออ
ก็แน่นอนแล้วก็อร่อยด้วย
แต่มันไม่ใช่เป็นสาระหลักนะสาระหลักคือไปคุยกันเรื่องอะไรวาระอะไร
วาระอะไร จะพัฒนาเชียงใหม่เชียงไหนจะพัฒนาพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอย่างไรจะพัฒนาการศึกษาอย่างไรจะพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างไรปัญหาใหญ่ของเขาคือเรื่องฝุ่น จะทำยังไง
คนเขาไม่อยากรู้หรอกนายกไปกินอะไร
การจราจร เออการจัดระเบียบจังหวัดการรักษาวัตถุโบราณโบราณสถานวัฒนธรรมประเพณีอ่าที่ลาวอ่ะติดอย่าเห็นประวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของเราเป็นเรื่องล้อเล่นและการท่องเที่ยวอืมใช่ไหม
อืม นะเขาให้คุณค่าของเขานะ
เออ